โยกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมคนนี้อีกแล้ว เอเกแมน AGM แล้ววันนี้นะครับผมอยู่กันในเกมไอ Evil Hunter Tycoon สำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนวพิกเซลแบบเล่นง่ายๆ โดยตัวเกมจะมี
ฮันเตอร์
hunter ที่เป็น
สายธนู สายดาบ
ดาบ แล้วก็ใส่นะ
เวท
แล้วก็
สายค้อน
ตัวเกมโดยรวมก็คือจะส่ง hunter ออกไปตามล่า monster เพื่อแลกกับสิ่งของ โดยตัวเกมสามารถผลิตอาวุธเพื่อให้ hunter สามารถสู้กับ monster ได้อย่างง่ายขึ้น โดยอาวุธแต่ละขั้นเริ่มตั้งแต่ขั้นสีฟ้า สีม่วง ไปยังขั้นสีทองที่เป็นขั้นสูงสุดของแต่ละระดับ ก็จะมีให้อัปเกรด เพิ่มโอกาสที่เราจะได้หินปลุกพลัง แล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะได้ทองมากขึ้นสำหรับตรงนี้ศิลาจารึกแห่งความกล้า ก็จะเป็นเกี่ยวกับความเร็วในการเคลื่อนจะได้เพิ่มขึ้นนั่นเอง ส่วนร้านอาหารตั้งแต่ระดับแรกเริ่มมาจะเป็นเกี่ยวกับผลิตเค้ก เลเวล2จะเป็นเกี่ยวกับพาเฟ่เลเวล3เบอร์เกอร์ homemade เลเวล4พาสต้ามะเขือเทศ และเลเวลใกล้เลเวลสุดท้ายจะเป็นสเต็กสันในสำหรับโรงประดิษฐ์ก็คือ จะเอาไว้ประดิษฐ์เครื่องประดับ จะเป็นสร้อยคล้องคอ เสริม HP เสริม Defense แล้วก็จะมีแหวนเสริม Defense แล้วก็ Critical หรือไม่ก็ HP สำหรับตัวโรงถลุงโรงถลุงก็วิธีใช้โรงถลุงให้กดตัว Hunter กด item แล้วกดจัดการอุปกรณ์ กดอัปเกรดอุปกรณ์ แล้วกดที่ลูกศรตีบวกบนตัว Hunter ซึ่งการตีบวกนั้นเราจะต้องใช้หินที่อยู่ในระดับเดียวกับระดับที่เราเล่นอยู่ คือระดับผู้เชี่ยวชาญ หินอัปเกรดนั้นจะเป็นหินระดับสูงสุดในตอนนี้ ซึ่งการอัปเกรดอาวุธสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึงขั้น 20 บวก อัตราการอัปเกรดที่อยู่ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับ การอัปเกรดอาวุธแต่ละขั้น ยิ่งเราอัปเกรดมาก อัตราการอัปเกรดก็จะยิ่งลดลงสำหรับศูนย์พยาบาลแรกเริ่มมาจะเป็นผ้าพันแผลลินิน เลื่อนขึ้นมาจะเป็นผ้าพันแผลขนแกะ ผ้าพันแผลผ้าไหม ผ้าพันแผลเวทมนต์ และผ้าพันแผลนรกตอนที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้สำหรับตัว frozen เราจะสามารถหาวัตถุดิบได้จาก การที่เราไปซื้อวัตถุดิบจาก hunter ที่ออกล่า และนำมาผลิต frozen เพื่อเอามาขาย hunt โดยที่ผมคิดว่าสำคัญนะ ก็จะเน้นไปกับ frozen โชคดี frozen เลือด frozen ป้องกันที่สำคัญเป็นหลัก ส่วน frozen เรื่องพละกำลังกับ frozen เรื่องความเร็วผมจะเน้นเป็นรอง ก็ สำหรับเรื่อง dungeon เราจะสามารถเลื่อนขั้น dungeon และอัปเกรดของรางวัลของเราและสามารถส่งตัวละครของเราเพื่อที่จะไป สุ่มเอา item ใน dungeon ขึ้นมา ร้านค้าอาวุธเราจะสามารถอัปเกรดเพื่อที่เราจะเพิ่มขั้นแต่ละขั้นทุกการเพิ่มขั้นอย่างง่ายไปธรรมดาเราจะต้องอัปเกรดร้านอาวุธเพื่อที่เราจะได้อาวุธ ที่เราอยู่ปัจจุบันด้วย และถ้าขึ้นเสียงนี้ก็คือ ฮันกำลังอยู่ในการผจญภัยของ dungeon ซึ่ง ถ้าครบ 100% ของตัวหลอดทั้งหมดแล้วเราก็จะได้ ของรางวัลจากกล่อง แล้วเราก็จะได้หิน หินอัพถลุงนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ผมยังได้อยู่ในระดับหินอัพถลุงระดับต่ำๆอยู่เพราะว่าถ้าเป็นหินอัพถลุงระดับสูงมันต้องเล่นไปดันดาดสูงกว่านี้ นี่มันเป็นหินระดับต่ำสุดที่ตอนนี้มันไม่จำเป็นก็ผมก็จะแยกออก ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นระดับสูงนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่จำเป็น ไม่น่าจำเป็นนะอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วก็ สำหรับโรงร้านค้าเครื่องป้องกันนี้ เราก็จะพบกับชุดเกราะ ถุงมือและถุงเท้าและอุปกรณ์ต่างๆที่เราอาจจะได้มาจากการลงดันการสุ่มจากกล่องแล้วก็ เราก็จะได้มาจากการผลิตด้วยอีกส่วนหนึ่ง นอกเหนือจากนี้ ก็จะเป็นร้านค้าเราก็จะสามารถสั่งวัตถุดิบ ไว้ล่วงหน้าว่าเราจะต้องการวัตถุดิบเท่าไหร่และดูจำนวนเงินจากตรงนี้แล้วเราก็กดไป ส่วนการอัปเกรดหอประชุมหมู่บ้านเรา อัปเกรดเพื่อที่เราจะได้เวลในหมู่บ้าน สิ่งต่างๆเพิ่มขึ้น ส่วนตอนนี้วิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งการคืนชีพคือจุดที่ฮันเวลาฮันตายแล้วฮันจะมาคืนชีพแล้วเราจะได้เงิน ก็สำหรับวิธีการหาเงินก็หาได้ง่ายๆจากหาได้จาก การที่ฮันไปเข้าใช้ โรงพยาบาล โรงถลุง หรือไปฝึกเพื่อที่ฮันจะเพิ่มเวล แต่การที่ฮันจะฝึกได้นั้นต้องดูว่าตำรานั้น อยู่ในระดับเดียวกับฮันหรือเปล่าอย่างเช่น การเพิ่มเลเวลฮันที่มีเลเวลต่ำกว่า100แล้วเกิดใหม่0ครั้งก็คือฮันจะต้องไม่เคยเกิดมาก่อนแต่ถ้าฮันเคยเกิดมาก่อนแล้ว3ครั้งถึง จะสามารถใช้ กลยุทธ์ระดับสูงได้แต่ถ้ายังไม่ถึงควรจะไปอัปเกรดตั้งแต่ระดับสูงจนถึง0จนถึง1ก่อนแล้วก็ค่อยอัพมาเรื่อยๆจนถึงระดับ3แล้วค่อยมาอัพ ถ้าท่านผู้ชมลองสังเกตดูว่าจะมีวัตถุดิบอยู่ตรงนี้สามารถเก็บได้และอีกส่วนหนึ่งฮันก็จะเก็บด้วยเพื่อเอาไปขายเป็นรายได้ของ hunter ซึ่ง วัตถุดิบสามารถเช็คได้จากรูปตัว A ตัว I ตัวนี้แล้วกดไปที่กระเป๋า ถ้าเราจะเจอกับ frozen ที่ hunt ซื้อไปแล้วก็จำนวนเงินที่ hunt ได้ ส่วนลูกกุญแม่กุญแจตรงนี้คือการล็อก hunt เพื่อให้ขาย hunt ไม่ได้ หรือไล่ hunt ออกไม่ได้นั่นเอง เมื่อกดดูตรงรูปตัวคนแล้วมีรูปตัว I จะพบกับรายละเอียดรับเสริมที่เราใส่ไปให้ hunt นั่นเองจากการใส่ชุด ใส่อุปกรณ์ต่างๆ hunt ก็จะได้ buff เพิ่มเติม ส่วนวิธีการสั่ง hunt เราจะสามารถกด item กดไฟกดเรียนกดใช้ชีวิตกดควบคุมเพื่อไล่ hunt ได้ เมื่อกดไปยังโกดังหมู่บ้านเราจะพบกับวัตถุดิบที่เราเพิ่งจะเก็บมาจาก hunter กดตรงพิเศษเพื่อที่เราจะพบกับสกรีน และเสร็จแล้วเราก็จะพบกับ ขวดหินปลุกพลังเมื่อเราไล่ตัวคลาส L ออก จากหมู่บ้านของเราเพื่อที่ เราจะได้อัพตัวอื่น ให้มีพลังสูงขึ้น เมื่อกดไปตรงร้านค้าเราจะพบกับ ไอ้ โปรต่างๆ ที่เราจะต้องเสียตังค์ซื้อแต่ผมยังไม่เสียตังค์ซื้อพวกนี้แต่ costume ผมอาจจะเก็บเพชรจากการดูวิดีโอวันละ90เพชร เพื่อที่จะเก็บไปซื้อ costume ต่างๆ อย่างเช่น costume มือสังหาร costume ปีศาจ costume แมวดำพวกนี้3 costume นี้จะเป็น costume เกี่ยวกับ เพิ่ม EXP 10%ส่วน costume เกี่ยวกับเครื่องแบบสีขาวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการ ลดปริมาณความหิวลง 30% ของ hunter และเพิ่มความไวของ hunter ขึ้น costume ที่เหลือที่เห็นอยู่นี้จะเป็น costume เกี่ยวกับการป้องกันและเสร็จแล้วการโจมตี โดยเฉพาะ costume ที่สำคัญสำคัญอย่าง เมื่อ hunter ใส่ costume นี้ จะได้มีโอกาสได้รับ วิชา 3A อาชีพ3ขั้น แล้วเราก็มากดรับกล่องตรงนี้ด้วย <laughs> เก็บเลย กดซ้ำลงไปทีนึงแล้วกดออก การกดก่อสร้างเราจะก่อสร้างได้เพิ่มเติมหลังจากที่เราอัพหมู่บ้านเสร็จแล้ว เราสามารถกดตกแต่งได้แต่ผมจะไม่ตกแต่งเพราะมันเปลือง ส่วนการ drop อุปกรณ์การ drop วัตถุดิบบางอย่างจะ drop มาได้จาก Reaper ซึ่งอัตราการ drop บางทีก็จะน้อยหรือมากก็ขึ้นอยู่กับโอกาสที่เราจะได้รับ สำหรับวัตถุดิบหายากก็ขึ้นอยู่กับการเรียกบอส แต่ตอนนี้ผมยังเรียกบอสไม่ได้เพราะว่า
ตัวนี้จะช่วยเติมเต็มริมฝีปาก
ผมต้องไอ้นี่อัพแต่ก่อน
คือเป็นความลับผมค่ะพรุ่งนี้ผมต้องเอามาเสนอให้คุณพิมพ์เปิดตัวเมื่อไหร่ผมเอามาให้คุณปาใช้แน่นอนค่ะ
ไม่อัพไม่ได้วะ
ผมไม่ได้ไปงานแต่งงานของคุณพิมพ์ค่ะ ผมได้ยินเขาพูดกันเรื่องที่คุณปามีอะไรกับแฟนของคุณพิมพ์ผม
ต้องใช้ต้นแสงดาวอีกหรอ มันงง ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการ เล่นเกมเกมนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามผม ผมก็จะลงคลิปต่อเนื่องเรื่อยๆ ก็ เจอกันคลิปหน้า See you again goodbye อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ